รับเรื่องต่อก่อนยาวๆหอดแจงจางปังพี่น้องครับสวัสดีครับ
เสียงคนลือกันเลี้ยงเศร้าว่าฉันเป็นแมวเป่าอยู่ในเฮียนฝรั่งใครเห็นกะทวงว่าฉันนี่คือจังซุ่มหลวงพ่ออยู่วัด เอาถิ่มเมื่อบานหันมาฟังผัวฉันที่ได้เล่าที่ฉันคือแมวเป่าคือด้วยความจำใจ ย้อนถือผัวตีแล้วว่าฉันหีไง จังสิเฮ็ดจังได้ก็เลยมาเบาสู่ฟัง สุจ้า ต่อไปเป็นการจับฉลากนะคะ
แบบว่าเสียเงินเข้ามาดูจับฉลากนี่หรอ ทำไมจะจับบ่อยขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยอย่ามาแต่เพื่อนอย่ามาแต่คนเบิ่งเถอะ กูนั่งถ่าคืนเจ้ารีบสติกูเพื่อนเหมือน
ขนาดวันที่1กับวันที่16ยังไม่ลุ้นนานขนาดนี้เลยอ่ะ แต่คณะกรรมการก็อยากให้ได้รางวัลนั่นแหละ
อยากแจกรางวัลรางวัลเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยอยากแจกพี่แจกน้องคืนกำไรสันเด้
แต่มันนานไปนิดนึงอะเนาะ
ว่าท่านแล้วดิ เหรอ เด็กๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์อีก
งั้นรีบเล่นเลยเดี๋ยวเผื่อเพิ่งมาจับรางวัลอีกย่า ย่า
ไปจังไหนคือยางมาเทียงแท้
เมาเหลว
ฮะ
เหล้าศรีสะเกษแรงมากเลยย่า
เมียมันถีมาจับฉลากข้าวเดียวทันทีได้ไปเมาแล้ว
โอ้ยรอเมื่อกี้นี่หมดเบียร์สองลังเลย
ยาใส่ไปซื้อแนวอยู่แนวกินมาใช้การใช้งานมันเป็นได้ไหนได้มาสัมบอ
ซื้ออะไร
เอาซื้อเราซื้อยาซื้อผักซื้อมีมาใช้การใช้งานนี่ดิ
กินหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
เอามึงกินเหมือนทุกมางานจะได้กินใส่บัดนี้
ซื้อกินใครกินมันสิ
ซื้อกินไปกินมันจังไดยี่สีตะเกียบกี่ที่เขาอย่างมึงว่าจักตี
รอ
มึงไม่เห็นเกี่ยวมาล้างที่เกียรเทียหรอก กูได้ทิปไปละ40 บาทนะสีสะเกีย
นั่นไงแม่เอามาให้แล้ว
บ่แม่น เราไปเยี่ยวมากขนาด ปู่มึงอยู่ไหนปู่มึง
ปู ปูปู ปูมาจับฉลากปู เฮีย ได้ทองนะเมื่อกี้นะ
ที่โพดที่โพดค่ะเมาทั้งปู่ทั้งลูกไผ่ ภาษาลูกบวชที่ซื้อได้นี่แห่งเมาสักกี่สมกูตายถึงมาสองเจ็ดมือ
โอ้ยเมาปู
อยู่นี่กับเก๊งใจกัน ไปยังอ่ะ
ฮะ
เออลองลงไปมือมึงลองลงไป ผัวพี่ได้น้องผัวพี่ได้น้องผัวพี่ได้น้อง ขอร้องอย่ามาสูน สูนขึ้นมา แทงทางเถิงบ้างแม่แม่ของไปผัวผู้ใดแม่เอาหัวก็ผัวแม่ได้หันน่ะ
ปู ตัวแฟนว่าจังได ถึงลอยมาได้ทุกวัน
โย่
ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังไดบอกจังได ปูเลือกมาเลยปูจะดูมาแล้วคือจับฉลาก
โอ๊ย
ปูเลือกมาเลยปูจะเลือกหนูหรือเลือกย่า
อ่ะ
ที่หักเมียใหม่ หลายก็หักเมียเก่า อายสิเดาสิเดาสิเดา
อ้าว
จะ
เจ้าพ่อที่กูยืนอยู่นี่ฮะน่ะโคตรพ่อครับจัง โอ้ยกระเทยที่ตะเกียบที่เต็มเอาเมียไปสี่พวกกันนั่นนี่
ปูเขาเรียกหนู
เอ้า
หาคนพุ่น
ไม่ได้เอื้อนมึงไง
เออไทย
ย่ามาเอาตังค์
ไทยหอดลูก
โทรศัพท์ตัวเองไหมล่ะทำไมปลดล็อกยากจังเลย
อยู่เฉยๆโอเค
เอากูก็เสีย โทรศัพท์ยี่ห้อยังว่า มามั่วคือไทยอยู่เงี้ยเหนือเถอะ
หนึ่งสอง นี่
เอาไปร้อยไว้เห็นหยัง
เออประกาศ
เอามาโซ่ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เราแจกไป20แล้วเราจะแจกไป100อีก
ฝัน
นะ ประกาศว่างไหน เยอะ
ขอบคุณนะคะ
เจ้าเอาเด้อเจ้าเอาเด้อวงกรปิดมีเด้อนั่นเด้อ
วงกรทองเมื่อกี้ก้อนวงจรปิด อยากเล่านักเขาอย่างดีอ่ะช่วงต่อไปเป็นช่วงประกาศของเสียนะคะ
ขออนุญาตประกาศนะคะมีพลเมืองดีเก็บกุญแจรถกุญแจรถไหมนี่
ใช่ใช่
กุญแจรถนะคะไม่ทราบยี่ห้อ
ไปเอาเงินพร้อมประกาศไปนั่ง
เป็นพวงกุญแจสีชมพูมีรูปแมวเป้าสองตัว
โอ๊ย คิสซี่
คิตตี้นะคะติดต่อรับได้นะคะ200 บาทค่ะ
ค่าอย่าง200
ค่าประกาศ
จากโฮงหูคำ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณจากโฮงหูคำค่ะ
ขอบพระคุณพระมหา
มาทีไรไม่สูงสักทีเลยของกู
อาจารย์
เขียวเช่นเดิม
ทองหกคำวัดจากกำแพงใหญ่
ค่ะ
ผ้าไหมสวย
อ่า
ราคาแพง
ไป
ถูก มึงเบาจังทีมึงจะได้อีกจังเทียบอก
ราคาถูก
แต่ว่าไม่แปลกใจเลยเราไปรำสากกำแพงใหญ่วันนั้นน่ะ
ทำไมย่า
เอาปิดห้องหูหนีเฮาเลยเหรอ
ติดต่อรับได้นะคะ
อ่า
กดดูก่อนคันไหน
โอ้ยกินเหล้ายังมาเมาหายเมาขายแต่เนาะ
ออกกระเดีย
ย่าไม่ต้องหึงต้องหวงนะคะ
เอาว่าเออห่วงจังไหนไม่ได้หายงานอยู่ผัวจังสิ
หนูรู้อยู่ว่าปู่เป็นผัวย่านะ
เออกับเป็นผัวยามกับห่างๆนี่จะเที่ยวได้ฝันหลายพี่น้องทั้งนี้ให้เตือนยาอยู่หั่นน่ะ
จ้ะ
กูว่าเป็นคนหูผู้ดีกูก็ได้มาเถียงอีหยังหั่นน่ะถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บอก บ่
ออกแล้วรางวัลใหญ่ออกแล้ว
ไปคนละอ่านใต้แล้วเมียกู
ย่า
ลุกขึ้นเท้าลุกขึ้นเร็ว ว้าย โอ้กูหายเมาเลย
ปวดพ่อค่ะสั่ง โอ้ยบอกว่าอย่าไปขี่ใส่ทงหน้าร่มพัดมามันตึบเลยอ่ะ
ป้าเจ้าของเพลงใหม่
ฮะ
เจ้าของเพลงใหม่
เพลงอะไร
แตนตอดปีแตนตอดปีบวมเมื่อเลย
แม่สิ
ย่าไม่ต้องหึงต้องห่วงนะคะ
เอาไม่หึงไม่หวง
เวลาหนูไปกับปู่ปู่พูดถึงย่าตลอดเลย
ใช่
พูดว่าไง
ปู่บอกว่าย่านอนโกน บ่นเก่ง นอนตด ทำอาหารไม่อร่อย
นี่ยังอีกรวม ปัดโทษเรื่องในมุงเรื่องในของบ้านมึงเอามาสู่ใครฟัง มาสู่ใครฟัง ฮะ
จานไว้ลูกจานไว้
ไม่
ปู่ชมหนูมากเลยนะย่า
ถูกว่ายังไง
บอกว่าของหนูฟิตมากเลย
ปัดโทษปัดโทษไปยอมพื้นแท้ก็
เอ้ย
ยอมพื้นแท้ก็เนี่ยแต่ของ
ยังไม่ได้มีอะไรกัน
ยังไม่มีอะไรกัน
ยัง
เออ
เอออย่างนี้ยากค่อยสบายใจหน่อย เห็นเด็กๆน้อยๆบ่ได้กูที่ต้องปั่นนวลตึกไปอีกสักนี่กูไม่ได้สอนนะภาษาผัวสติกูไล่ขาขึ้นไปอยู่นั่นเองกูได้สมบัติมาตรฐานไม่ได้มาจากสิ้นเด้อ ไม่
ว่ากูถ่าออก จนที่ได้เรียนขันคนว่าถามว่าที่หาเขาเมียแล้วป่านเนี่ย
แม่หวัดดีแม่
สวัสดีลูกล่ะป้าดบ่เมียอยากแม่จะเกียร์เนาะลูก
บ่มีเวลาว่าง
ว้าว ว้าวหมาหน่อยนี่แม่ ยังหมูใหม่หมูใหม่อยู่นี่
ย่าเท้า
จ๋า
สวัสดีค่ะ
ว้าย
มีของมาฝาก
อะไรคะ
กุญแจเรา
กุญแจรถเขา มึงยังมาหยอกกูกับสร้างกูยังสูงเลยมันบวชลูกมันยังมาบอกกู
ฮะ สุดลูกก็สุดบอกผีพวนเน่าแต่ฮะ
ถ้าเมียมึงกินยี่ปอบว่าน้องกูจะมาทวงกูจะมึงเครียดนะก็เราเรียกเครียดให้ยามึงเครียดให้กูก็เราเครียดให้ยาเนี่ยฮะ
มันเป็นอย่างไม่แง่กูจะได้มาบอกผู้ใหญ่กับเรากับเดียแต่ที่มาด่ากูแบกแบกสติกูว่าเซิร์ชอย่างนี้ข่าวกับมาโหลดเป็น
ตั้งเลย
แม่ เจ๊กูต้องได้แจกการ์ดคือหมู่พุตี
กูลมจังจีตัวมือตัวมือกูจะว่าสงกรานต์ดีหาม
อย่าว่าแต่ลมแต่ทุกทางรถบ้านกับสิทับพอแห้งแล้วนี่
มึงมาบอกป่านี่ป่าไทยเนี่ยไอ้กูไอ้ตั้งซุ่มลูกพายุพายุเนี่ยเป็นตาชั่งเนี่ย
ไม่ขันบ่เก่งเขาบ่กล้าเอาผัวเราทักไปดู
เป็นเบิร์ดอำเภออโรดกันว่าจัดงานบวชที่คนไปบอกหูกูว่ามึงจ้างมาล่ำสิ่งมึงจ้างมาอย่างมึงมักหนาปะนั่นสิมึงจะมาจ้างพระมาเทศน์ของเทศบุญที่หามึง
เอากูมาบวชกูสิจ้างมารับสิ่งตัวพระกูสิจ้างมาตีกันยากเขาละซองน่ะตี
พระก็สิเกตเขาว่าเป็นหรอก
ไม่แต่ว่ากูเห็นในข่าว
บอกว่ายังกับเสียงหลบหลบก็ลงผูลงคนเป็นสร้างเป็นสูง
เงินปะนั่นนะ
ย่า
อะไร
ปู่ดมฉลากหนู
ยังฉลาด
หี
โอ๊ย
เมียงก็หนีเสียสลากที่
ไปหามา
ไม่หยังบาด
เอาปูสาดเบิ่งหมอลำสิ่งก็ต้องเอาบุญเลยพ่อเอง
มึงสิเบิ้งแม่งแล้วดูคาดังกูเขาไปกูสร้างมันเดาแม่
เบิ่งแขกน้อยแล้วก็จังเมื่อ
มึงก็ผัวเบิดถังกันสิเบิ้ง
ขัดบัวบนแม่ค้าปลาหมึกเหมือนแม่ค้าใครอะบักม่วงกับเกียรติเขาจะอีกบอก
พูดอันเก่าก่อนก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนมันถึงจะจำได้
กูยังจำไม่ได้
มันมีแม่ค้าอยู่นี่มีแต่คนเลยอยู่นี่
มึงมั่นใจวะ เดี๋ยวดูกันยัง
เขานั่งพ่อเขาเขาอยู่พ่อเขาจะอยู่โดนเด้อ
เออโอ้ย
จะอยู่คาดังกูเขาก็ไปดิมันบ่ล่ำจะเชียร์หรอกพี่ตะลองเพลงเท่าไหร่
โอ้
บางไหนร้องเพลงกูหนีโลดกูก็อยากเบิ่ง
คือว่าหมอลำบำมวนปูสาธิต
แม่มึง
หมอลำบำมวนปูสาธิตหยัง
ส่วนเกือบอีปอบมึงเอ้ยมึงมาเตะสาดกูแมวยังหลังเหรอ
อ่ะมันเป็นอย่างไรครับบำมวนคือบอเก็บแม่บ้าน
เอาไปไว้หมองเก้าเดี๋ยวนี้
เอากูบ่ไหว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 
เอากูนั่งหนึ่งรอสามกษัตริย์มึงสวย
เป็นหยังเป็นหยัง
หนึ่ง
ไหว
สอง
ทางว่า20เป็นหยัง
สาม
มึงเสียหยังกู
ง่ายมองกันได้
เออลุกลุกลุกขึ้นไปกับฉลาก
ฮะนั่งลงเอา
เป็นยังไง
เฮ้ยให้บัตรสายกาแฟมาขายผ่าน
มันเป็นลูกสาวไม่ได้จับฉลาก
ผัดกา
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ยายโอ้ยดีค่ะมาขอกับปูสาดปูเสียให้ดีเนาะพอดีเรามานั่งนี่พอดีแต่งหน้าแต่งตัวเขาจะนั่งกันเราไม่ยายเนาะจะนั่งกันเราไม่ยาย
เป็นไผจะมานั่งสาดกูบ้าน
หมอลำค่ะ
หมอลำ
เออ
ต้องผมหมอลำแมมคือกว่าบางนัดเถอะต้องกูศูนย์เนี่ยซุ่มจับสลากของพ่อแห้งเลยเว้ย
แม่
เบาหวานกูขึ้นกูจะเฝ้าเรียนเฝ้าไปนอนเนี่ย
แล้วไม่ยันไปนาง
พูดมองเขาจัดงานเนี่ย
คุณแม่
เอานั่งนับก็ได้สิ
คำว่าเจ้าภาพกูจมเลยเนี่ยอันนี้เจ้าภาพกูก็กล้าจมซื่อๆ
พอหน้ากับผีเสื้อขาวข้างล่างทำไมเหมือนกันจังเลย
เอาแต่ล่ำกันเนาะ
มันขวัญกูออกบ่
จ้าหนูไปจ้างกุ้งสุภาพรมานะย่า
แล้วหนูได้ตัวอะไรมา
อันนี้กุ้งฝอยค่ะ ขอโทษนะคะมาช้านิดนึงไม่มีรถค่ะ
เอาเป็นอะไรมาสัตว์
ย่างหาจังสิล่ะค่ะ
โอ้ยใครเนี่ยตลาดว่าเปลียงหนามัน
บ่เปลี่ยนน้ำมันแต่ว่าเปลี่ยนเกือบค่ะ โซนบางแล้วค่ะตอนนี้ ใช้ละลาบมั่ว
ฮะ
ลาบมั่วขวาไก่นั่นอยู่นั่นกินหมอลำอยู่ใส่
อ้าวเหตุงานสะกอนในหลาดฉันถามกินขนาด
โอ้ยเดินทางมาไกลงานกระไรนี่งานเฮงโดดนี่
งานลำซิ่งเหรอ
งานระเบียบ
อยากจะกินข้าว
อ่ะ
จับฉลากก่อนจะได้กินไหม
โอ้ ย จับแม่มึงทีจะเพิ่งจับอ่ะกูกับยิ่งพอแห้งอยู่
อย่าย่ำอย่าย่ำ
กูก็จะไม่ได้เห็นอย่างหรอกมือเนี่ยเนาะ
จับฉลาก
เอากูจะได้กินอะไรเนี่ย
รางวัลแรกออกมาเลยค่ะ
ขอไข่อะไรย่า
ฮะ
ขอไข่
ขนม
ขี้ค่ะ
เอาล่ะรับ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 พอจะกิน
ใช้เราเวที
นั่นไงขา
ใจ นี่ ใช่
นั่นไงมาแล้ว
อันนี้บอก เอาท่านสมัยนั่นแหละเนาะ
กลัวมันง่วงขึ้นรถ
คือแล้วก็คือทานได้หละเนาะ
ลูกนะ
จ้า
จะมาสั่นมาที่ถอ
อย่าง
ที่รับใช้ชุดนี้ตี
อันช่วงนี้ละเนาะเรียบเรียบง่ายๆหัวใจบ้านๆ
มันคือผู้ให้แห้งแต่แต่งตัวให้แม่งามๆเนี่ยเป็นอย่าง
เอาที่ไหนเปลี่ยนอีกจ้า
เอากับเปียกชุดตะน้องหันกันมาสั่นแม่มาจ่ายได้เงิน
อันกระชี เอากระชีเปลี่ยนกันขันเวลาก่อนแต่จับสลากก่อน
เพราะ
เปิดงาน
เอาเปิดงาน
งาน
เอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมง่ายๆอะไรนะ
เอา
เปิดงานก่อนเปิดงานก่อน
มาเปิดงานมึงอย่าเปิดโดนคือประจับฉลากเด้อ
โอ้ย ย่ำไปตีตะปู
ปู จับฉลากก่อนว่าจะได้พูดไหม
สวัสดี แขกท่านมีที่มีเกียรติทั้งหลาย
ที่ค่ะไม่ใช่ขี้ค่ะขี้ออกไปไม่ได้สังกะสีแน่นมากเลยค่ะ
ที่มาในงานบวช ลูกหัวแก้วหัวแหวนของผม วันนี้ผมดีใจมากเปิดงาน
ไม่
ท่านแล้วอยู่
เท้า สันกะทิสันโพดหางเคียงมาท่านดูกางเกงไหมอยู่เลย
จักแล้วปฏิบัติดวงชุดจับจันหา
เอาเปิดต่อไปเป็นการจับฉลากว่า
ว้าย ที่เปลี่ยนนี่ก็ได้ย้ำให้ย้ำการ
เอาได้ทั้งคืนวันนี้จับฉลากไม่ต้องห่วง
เอาลูกเร็วๆเปิดงานปูมึง
เดี๋ยว ผมจะให้ลูกไพ่ที่รัก
จับฉลาก
เปิดงาน เปิดงาน มึงจะเล่นบ่เดี๋ยวปีหน้ามันบ่จ้างเนี่ย
ฝากเลยย่า สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นหนูต้องขอขอบคุณย่านะคะ
จ้า
ที่จัดงานนี้ขึ้นมา
จ้า
ให้หนูกับปู่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน
คือว่าบ่มีหยังกัน
พันความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์กัน
ลึกซึ้ง
ไม่ไง หนูเป็นแฟนพี่เติ้ลใช่ไหมหนูก็เป็นลูกไผ่ปู่แล้วก็ลูกไผ่ย่าไง
อ๋อ โอ้ยยากระเสียจังสั่นล่ะลูกหลาน
ขอบคุณเจ้าของที่นานะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ให้คนได้จับฉลากค่ะ
ว้าย
มึงอย่าเรียนดูหลายมุกนี่ไม่ยังอยู่แกนี่แล้วหัวมาท่านน่ะนะ
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้คนได้สนุกสนานกันนะคะ
จ้า
วันนี้งานบวชพี่เติ้ลหนูก็อยากจะมีผลงานเพลงมอบให้ปู่
จะร้องเพลงฟัง
อยากจะมีเพลงมอบให้ปู่
ดีมาก
ถามว่า
และอยากจะ battle กับย่าค่ะ
ฮะ
หนูจะเป็นดนตรีให้ย่าเป็นคนร้อง
โอ้อยากเป็นนักร้อง
ใช่
ร้องเบิง
ขอบใจลูก
นายสมทวี ภูมิลำเนาเกิดที่จังหวัดนครราชสีมา อาการล่อแร่ ญาติจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลพายุ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะเผาพ่อมึงไง
จูดกระโพกแล้ว
เสียงไม่ดัง
เป็นอะไรนะคะปู่
มึงทำไม ร้องเพลงแบบนี้
ทำไม
ก็กูไม่รู้สึกกูถึงเมนแล้วนะเนี่ย
ปู่ยังไม่ตายเหรอ
ยัง
ปู่นะยังไม่ตายแต่ว่าคอยปู่ตายแล้ว มันไม่แข็ง
อาจจะได้รับง่ายบ่ค่ะ
เอา
เสียเวลาชิบหายแล้วนี่ พ่อเลยนี่ก็จับฉลากอีกนี่
ด้วย
เปิดงานลูกเปิดงาน
เปิดงานค่ะ
เอ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปาย
ป้าดแม่มากมากด้วยล่ะ
ผู้ใดจ้า
อีมาพัสลาเนี่ย
โมเมนจ้า
ไปสนะ
น้ำสิงสาวหนาพาตุ๊บตับตับเดียวจ้า
อ๋อมาลำซิ่งสาว
จ้า
สูงเท่าไหร่คะนี่
150
น้ำหนัก
30
ชื่ออะไรนะคะ
ตุ๊บตับ
นามสกุล
ตับเดียว
อะไรเป็นตับเดียว
ฉายา
ทำไมต้องตับเดียวอะ
ไปสอนลูกพระแมวนะจ๊ะ
อ้าวลูกนะ
ยังหมุนยิบอีก
วันนี้หยัง
น้ำเลยคืน อ้าววันนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะที่มาในงานวันนี้นะคะพี่น้องเจ้าภาพกับหูจักกันนะคะพี่ น้องคะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินเรื่องค่าจ้างนะคะพี่น้องแค่มาดื่มมา
เอ้ย
drink นะคะแค่มาดื่มมา drink นะคะ
ไม่หยัง
ไว้พ่อในแม่เจ้าภาพอายุดีมีแห้งนะคะให้ฮีแดงคือไม่ไม่บ้าน
สิได้ใกล้กระเทียนกระเทียน
ฉันอยากเห็นไก่ ไว้พ่อในพ่อเจ้าภาพในสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะให้ค่อยแข็งกระดามีดำผ้าค่ะ
แล้วท่านี่เขาก็ไหวอยู่เมียหน่อยเรา
เอาโบไหลอย่างห่างนะคะฟังเพลงซาสกอนนะคะน้อง
น้ำเมียจะลอง
ฟังเพลงช้าๆซึ้งๆจิบชาเบาๆนะคะ
เห็นม่วนก็ยังไม่ได้ขนาดนี้แต่จ้างเป็นตาจ้าง
เอ้ยเสลดไหม ว้าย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 เนี่ย
มันคือไหมไทยแท้
เป็นหยังบ้านเขาบอก
มีท่าใหม่ด้วย
โอ้วายน้ำ
กอดน้องกอดน้องให้นานๆอ้อมแขนของอายดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กอด
ก่อนหาพองห้อนที่ตายนี่ปอบ เป็นหมอลำคือมาไหวคู่ก่อนเดี๋ยวนี้
ไปคุณอย่างไรไม่ได้เรียน
บ่ได้เรียนเป็นหมอลำเลยจังไหนแต่
ถือเลข
ถือตัวไหน
78ถือตั้งวงเลย
ถือเลขตัวไหนก็สร้างต้องไหวคู่ก่อนตั้งถือรักการมัน
ล่ำกวนกับอะไรเว้ย
ไม่เป็นหมอลำต้องมีคู่ตัว
ปาจีราชาลิกา คนจี คุ
คนละคู่
จ้างกับอะไร
แต่ต้องกันจังไหนมันอยากจะฟันดาดีเนาะ
ในนามของคณะเจ้าภาพ
อะไรอีกอะนี่
ขอเวลาหมอลำจับฉลาก
นะ หนีเด้อหนีนะ สิเรียนแล้ว
เอาไปผูกไว้กูนะนี่
เฮ้ยได้จะมาจับอีก
ใครจะอยู่เอารางวัล
กูเดียว เอาเมียมารับกูใส่ไปใส่เมีย
เอาไม่ได้มาคู่กันที่ลูกหลาน
เอาเร็วไม่ได้ไปจ้างน้ำข่อยไหม
เอา จ้างให้หนูไปจ้างหมอลำทำไมได้มาคนเดียว
หนูไม่จ้างเด่นชัยวงสามารถนะยัง
เด่นชัย
ค่ะ
ถือใจงานที่สุดเลยงาน หมอลำเขาจะรับมาจับอีหยังอีก ใคร
หมอลำย่า
หมอลำมาแล้วไม่ได้มาจับสลากหรอก
โอ้ยหมอลำจะได้มาคืออสมพายุแก่ ซื้อไว้ได้ไหนล่ะลูกหลานหมอลำ
หมอลำเบสเสลดหลาย
เอ๊ะช่วยฉันก่อน
หมอลำเบสเสลดหลาย
จะมาฆ่าเขียวเธอจะกูขึ้น
ไม่มาอย่างนี้กูไปโรงพยาบาลมั่งหินก่อน
โอ้ยนี่ที่มารับคู่กู
เออ
คือเตี้ยแท้ รับเกี่ยวกับที่มาเพียงหัวเขานี่จริง
เอา
เอามาหอดเลยล้างเลยล่ะขึ้นไปคู่กันเลย
มันก็สูงให้
โอ้ยโอ้ย
เอา ไอ้โอ้ย ซื้อแผงหอยกู
เอาเนี่ย
จับมาจับไปซื้ออยู่อีอยู่แถวนี้เนี่ย
โอ้ยมันก็บายดีอยู่เนาะ
ของเจ้าของก็มี
เอามันมาคือเล่นของเพื่อนเอง
อุ้ยหมอลำแม่ มาจาก EPS เป็นต้นแม่
เอายืนเฮี้ยงกันเบิ้งบาด
ก็คือปีกปลาโหลดแท้
หมอลำตัวแม่คือเขียนบักแอ
ตัวผู้ได้ค่ะ
ตัวผู้คือกับแก่อีปอบ
เจ้าผูผูขึ้นมาไหน
อืม
ผู้ชายบาปผู้ชายผีทะเล มาท่านรับกับหอมแก้มกูอยู่ ส่วนรับสิบุคุ้มสี่กูไปทีนี้
ไม่สิอยากเว้ย
อาจารย์แช่ง
รับมาเนี่ย
ตั้งมันมวนได้ลูกหลาน
ไปโรงพยาบาลก่อนบ่ โอ้ย เอารับเหมือนกัน
ไปจี้กันก่อนไหม
ไม่เห็นกันว่าเป็นยังไงกันเนาะ
ไม่มีอารมณ์เหรอหน้าอย่างนี้
ไม่ดูหน้าสิปิดไปสิ
น่าถือว่าสนใจแต่ว่าเอวกูว่าอยู่นี่
ปล่อยรับนะ
เอาเลยนะ
ก็มานั่งดีๆไปสู้เขาลงมาเห็นหนัง
ไม่ได้สู้จ้า
เห็นหนัง
กินยามีแล้ว
เป็นหนังรุนแรงเถอะลูก
มาทีหลังเขาจะมารับพร้อมเขานี่
เอาไอ้ไอ้ร่ำก่อนสาไอ้ร่ำแล้วไอ้จะเฝ้าไปหาหมอหรอ
รอดมาเนาะ
มา เป็นแค่เพื่อนร่วมโลก
เป็นโรงงานไม่ใช่เหรอ มารับผู้หญิงไม่มีจุดต้นหยองเหรอคะ
มามีค่ะ
เอาละ
โอ้ยมาหาวแต่หมอลำผู้หญิงเนี่ย
โอ้ละนอ นวล
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
อย่างนี้
เพิ่นว่าหมอลำมูนี่สี่กันย่ำสีนอน แต่ว่าหมอลำก่อนนี่สี่กันย่ำเหมือนเศร้า แต่นี่มันเมาสี่บ่ได้เว้นแต่ย่ำเหมือนอีปอบ
พ่อละแม่หายไปหมู่บ้านนี่
ตัวนี้เรื่องเงียบ
โอ้ละนอ
สอยสอยพี่น้อง ฟังซอย นกกิบหน่อยได้บินขามต้นไส้ ซื้อมอเตอร์ไซค์คันหน่อยราคาเป็น2-3 แสน บัตรพวกผู้ชายนี่ค่อยคอแขนสร้างเป็นกระเทยเบิดแท้จ้า
มึงยังเป็นเลย
โอ้ละนอ นอนนอน
ซอยซอย
อ้าว
นก
มีสักตัวไหม
นกอะไร
นกตัวเมื่อกี้บินไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ฝัน
ขันหมูให้เว้ย
เอาว่าต้องโอ้ต้องเอมันต้องสั่งคนสวยจ้วเลยจ้า
ตายแล้วหมากู
ลูกหลานลูก
ที่ปอบนี่เรียก
ไปอะไร ใครมีปัญหาโอ้เขาตกงานไม่ได้มีปัญหา นะ ลงมานั่งข้างล่างเสน่ห์อย่างนั้นเมียบ่เร็ว
โอ้ยเกือบยี่ห้อยังเรียกบัวหลอดนะ
เรียกกูสีเวิร์ด ตรงหนาว
วายโยกกะลั่นทั้งทางเคยว่ายั่งออกไปว่า
ตารางแล้วตารางนี่แหละเอา
อาจารย์จ้ว
ยาวสักวัน คือว่าสิร่ำซิ่งแล้วนี่
ซิ่งอยู่นี่ดิ
ซิ่งมองไหน
เวอร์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 
นี่กี่มองซิ่งพ่อแม่ขอโทษแม่ว่าหุ่นยักษ์วางกัน
มึงไปเต่าพ่อมึงเนี่ย
ผมว่าหุ่นยักษ์
ไปตัว
เอาเด้อละพี่ละพ่อเอาเด้อละพี่ละแม่ฟังแม่ฟังแม่เบอร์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 
ยาว
ไม่ยังอีกไป
หุ่นยักษ์คือเราว่าซิ่งมองเวอร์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 นี่มองเวอร์เวอร์นี่ร่ำนิทานโลดได้บ่บาทนี่
หลังจากนี้ก็เป็นนิทานเท่านั้นไง
บ่มีเวอร์เวอร์เลย เออบางสันเลยแน่นอน
เอาเด้อละพอดีละพอเอาเด้อละพอดีละแม่ฟังแม่ฟังแม่เบอร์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 
อะไรมาขอเมียมันอย่างไร
โอ้ยกูก็เห็นมาล่ำไปใส่มาสายนี่แก ปลาตะพ่วงเกาอยู่เว้ย
เขาจะว่าอะไรก็ช่างเขาสิ ตัวเองไม่ได้เป็นคนจ้างน่ะ หุบปากไปเลยอีสาน
เอ้ยย่าเนี่ยนะ
พี่สาว
ดูพี่ดูพี่
ขอเพลงหน่อยค่ะ
ยังไงน้อง
ยายแหลม
ฮะ
ยายแหลม100 บาท
มองเร็วๆแถวทิวพนาใกล้คำยำสนธยา โองอาสามสองน้ำตานองหน้าคนชื่อสายันสัญญา ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนั่งซึม
ยายแหลมเนี่ย
อันนี้ยายแหลมเนี่ย
ไม่ใช่
แหลมทองการแพทย์เนี่ย
ไม่ใช่
ยายแหลมในแหลมนรง
ยายแหลมเมื่อตอนสาวๆนะ
โอ้ยอีพี่หลอก ยายแหลม
เออยายแหลม
เดี๋ยวจะเฝ้าโซเรื่องเพียงอย่าว่าสั่นว่าสี่เขาฉีดยาเบาหวานให้ไอ้นั่นล่ะ
ก็สีมาไปงานพูน
มันเขาก็ขึ้นลงหันนี้
ว่าสมว่าบ้านอีกไปใส่ภาษีแต่มันเนี่ยเป็นอย่าง
มาเป็นพระรากู